สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่เกม Tactics Ogre The Knight of Lodis Part ที่ 27 นะ เอาละ คือตอนแรกเราก็คิดว่า เอ๊ะ มันถึงเวลาที่จะต้องไปที่ เนื้อเรื่องหลักแล้วสินะ ไม่ เราจะต้องไปที่นี่ก่อนครับ เรมานาดานะครับ มันมี สิ่งที่เรียกว่า Snapdragon ซ่อนอยู่ และมันก็มีตัวละครที่คุณสามารถที่จะรับเป็นพวกได้หากคุณยังไม่มี Angel Knight Angel Knight คนนี้ คนที่ชื่อว่าโรบิเลีย ก็คือ เกมนี้ต้องเลือกได้ ต้องเลือกคนหนึ่ง คือไม่เลือกโรบิเลียเลือกไอ้ข้างบนเนี่ย แต่ว่าก่อนหน้านั้นนะครับ ผมจะมาแนะนำเรื่อง Snapdragon นะครับ Snapdragon นั้นคือไอเทมลับที่ซ่อน อยู่ในเกม ซึ่งเป็นอาวุธที่ดีที่สุดนะ วิธีได้มาก็คือให้คุณหาตัวละคร ธาตุไฟเนี่ยไปในแผนที่เนี่ย ไม่ใช่ธาตุไฟตัวละครไหนก็ได้ที่มันยิงไฟได้ แล้วเดินเร็วๆ แผนที่ที่คุณเจอกับไอ้ อีลิกอะ นักอัญเชิญอีลิกอะ นั่นแหละครับ ก็ให้ไปตรงนี้มุมสุดของเกมเลย จะไปเล่นแบบโหมด อันนี้ก็ได้ แต่ว่ามันไม่ได้แล้ว คือ <laughs> มันต้องเล่นโหมด training อะ หมายถึงถ้าคุณเข้ามาเกมในด่านนี้ครั้งแรกต่อสู้กับอีลิกคุณก็มาเอาตรงนี้ก็ได้นะครับนะ แต่ว่าตอนเนี้ยยังไงก็ต้องเข้ามาที่โหมด training นะครับ วิธีได้นั้นก็คือ มันอยู่ตรงนี้ นี่มันอยู่มุมสุดเลย นี่ มันอยู่ที่ Snowy Plains นะครับ ซึ่ง ถ้าเดินเข้าไปเนี่ย เดินเข้าไปเฉยๆเนี่ย มันก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้น วิธีที่จะได้มันก็คือ วิธีต้องทำก็คือให้มา ตรงไหนก็ได้ แล้วก็ยิงเวทไฟใส่จุดนี้ ไฟอะไรก็ได้ที่มันเป็นไฟอะ ไฟลงพื้น ไฟ ต่างๆ ที่ทำให้หิมะมันหายไป นี่ หิมะหายไปแล้วมันก็จะกลายเป็น พื้นดินเปล่าๆ ที่ราบเปล่าๆ แล้วเราก็ เดินไปเหยียบเลย แล้วมันก็จะได้ Snapdragon นี่ แค่นั้นแหละ แล้วก็ จบไปเลยครับ โอเค ต่อไปให้เดินทางมาตรงนี้ ซาโตเวนโต ซาโตเวนโตก็จะมีไอ้ Snapdragon อีกหนึ่งที่นะครับนะ ซึ่งคราวนี้คุณไม่จำเป็นต้อง เผา โอเค คุณต้องหาสถานที่ที่เป็น gravel ที่มันเขียนว่า gravel อย่างนี้นะครับ ซึ่งมันอยู่จุดนี้ นี่ มันคือจุดที่อยู่ใกล้ต้นไม้ตัวนี้นะครับนะ ไปเลย แย่เดินไม่ถึง อ้าว จบ turn ดิ ไม่คุณ <laughs> มันทำไมมันไม่จบ turn เมื่อกี้เพราะอะไร ลีลาจัง นี่ตอนนี้ ก็จะได้ Snapdragon อีกหนึ่งอันนะครับนะ ซึ่งไอ้ Snapdragon เนี่ย มันเอาไว้ใช้สำหรับ อัญเชิญดาบโดยการสังเวยตัวละคร ได้ทุกตัว ซึ่งถ้าคุณเอา Sword Master ไปสังเวย คุณก็จะได้ One Hit Kill เหมือนกับหอกของ เอเลนอร์ที่ผมใช้นะครับ โอเค ต่อไปให้เดินทางไปที่ เรมานาดา ไปเดียว เป็นไปไม่ได้หรอกนะ ทำไมถึงมีปีศาจอยู่ที่นี่ได้ เจ้ามนุษย์ผู้หลงทางมายังที่แห่งนี้ แถมได้ยังพาตัวหญิงสาวผู้หยิ่งผยองมาด้วย เจ้าคิดอะไรอยู่ สิ่งชั่วร้ายที่มีตัวตนอยู่ในความมืด มันคือศัตรูตลอดกาลของพวกเรา เขาถูกนำพามาโดยเทวดาตกสวรรค์อย่างนั้นเหรอ ฉันคงจะปล่อยเขาไปไม่ได้หรอก เห็นไหม มัน ถ้าเราไม่เอา Angel Knight มาด้วยเนี่ย เราก็จะสามารถที่จะเป็นพวกกับเขาได้ แต่ว่าเราเอามาด้วย มันก็เลยแบบ เฮ้ย ศัตรูโดยธรรมชาติตลอดกาลตลอดชั่วอายุคนของเรา โอเค เอามาด้วยดีกว่า เพื่อมันจะมีบทสนทนาคุยกันนะ วิธีที่จะทำต่อไปนี้ก็คือผมจะต้อง เอาเอเลนอร์มา ผมไม่มีตัวอะไรที่แบบปราบมังกรได้เลยแฮะ ไม่ warp ไปละ ผมจะไม่ warp ต่อไปก็ คิริว มันไม่มีซอมบี้นี่ ไอ้ผมไปอันนั้นมาแล้ว อันนี้แล้วกัน นักฮิว แล้วก็ ยูโฟเรีย กับอิลิก อิลิกผมไปใส่ skill ใหม่มา ผมไปใส่ Necromancy ฉันจะเป็นคนส่งแกกลับสู่ความมืดเอง จัดการกับ leader Battle start ได้ ก็มันมี Enfeeble มี Chainmail Amulet ไม่เห็นมีอะไรเลยนี่ ซึ่งเราจะต้องทำอย่างนี้ ไอในด่านเนี้ยมันมีของลับอยู่นะครับ <laughs> ของลับ <laughs> มันมีความลับอยู่ใช้คำซะถูกจริงๆเลย มันก็คือเราต้องจัดการกับ ไอ้ตัวเนี้ย นี่ มังกรตัวนี้ครับ มังกรที่มันเป็นเผ่ามังกรตัว C เนี่ย เวอร์ทราเนี่ย ไม่รู้มันอ่านว่าอะไร ซึ่งไม่ใช่ไอ้ตัวเนี้ย มันตัวเดียวกันนี่หว่า สักตัวหนึ่งอ่ะ คือคุณต้องจัดการกับมังกรตัวเนี้ย สักตัวหนึ่ง โอเคเริ่มได้ เสียเวลามาเยอะแล้วไปเลยเนาะ เดินทาง กว่าจะเดินได้แต่ละตัวเนี่ยเฮ้ย ถ้าไม่ คือแบบถ้าไม่ต้องเก็บ Snapdragon มันจะวาร์ปไปตีหน้ามันเลย ไม่กี่เทสก็ตายแล้ว แต่นี่เราจำเป็นจะต้องเก็บ Snapdragon เพื่อมาทำอาวุธที่โคตรแรง ไม่รู้จะได้ใช้ไหมนะ เพราะมันจำเป็นต้องปั๊มตัวละครแบบเลเวล50อะ เอาไว้ผมปั๊มก่อนที่จะไปเจอกับบอสตัวสุดท้ายแล้วกันนะ บอสตัวสุดท้ายก็เลเวล50เราก็ได้ Snapdragon มา4เล่มก็น่าจะครบอะ มังกรเลือดประมาณเท่าไหร่ น่าจะตีได้ง่ายเพราะว่ามันเป็น ประมาณเลเวลสัก30กว่าๆเราประมาณ40แล้ว40ต้นๆ เกือบจะ50เหมือนกันนะ ที่เรามาลีลานอกเรื่อง เนี่ยเพราะว่าอยากจะเก็บเกร็ดความรู้ไว้นิดนึงเผื่อเราจะลืมไว้เล่นคราวหน้าเราจะลืมไงแบบเอ้ยมันย้อนดู โอ้ต้องเก็บอย่างนี้นี่ แต่วันนี้ไม่น่าจะสนใจอะไรเลยพวกนี้เนี่ย ผมต้องสนใจไอ้นั่นมังกรเนี่ย ลงมานั่นแหละ จะได้ลุมยำ ขอเป็นตัวนี้นะ Snapdragon นะคือไม่รู้ว่ามัน drop จากตัวไหนอ่ะ ต้องรีบยำมันให้เละ ยิงอยู่นั่นแหละโอ้ยยิงทำไมยิงเข้าวะ ยิงตั้งไกลดันยิงเข้าอีกนะ ผมจะเอาเมดูซ่ามาใช้ได้ยังไงเดี๋ยวผมอยากได้เมดูซ่ามาอยู่ในทีมจริงเลย ไม่ใช่เมดูซ่าดิกากอน โหไอ้พวกนี้มัน โรคจิตอะไรเนี่ยชอบยิงตัวบางๆ ตัวหนายิงไปดิ มาแล้ว มันเป็นเผ่าอะไรอ่ะ demon เหรอ โอ้ Lesser Demon โอเค ไอ้ที่มีไฟบิช ไอ้ตัวนี้ล่ะมันต้อง มีของสำคัญอยู่ในตัว ช่างมันแล้วกัน ลดเลือดไอ้พวกนี้ดีกว่าแหมมันเจ็บๆอ่ะ มังกรก็ปล่อยให้คนอื่นทำลายไป ชัวโอเคมีโอกาสลดเลือดก็ลดไป เอาล่ะเอเลนอร์ จัดการตัวนี้ดิ ขอแบบชั่วเดียวแตก เฮ้ย ไม่ติดอ่ะ ไม่รู้มันมีสิทธิ์ติดกับหัวหน้าไหมนะหัวหน้าโดนชั่วเดียวแตก นี่ ไอ้ตัวนี้ล้อมมันไปก็เท่านั้นแหละ บินได้ จิ้มเลย นั่นแหละ ใครเลือดเหลือแค่100มีใครเลือดแค่100อ่ะ มีด้วยเหรอ อ๋อนี่ไง นึกว่าใครเลือดเหลือ100ฮิวไม่ได้ด้วย บ้าเอ้ยเลือดเหลือแค่100เดียว ถอยไปก่อนแล้วกัน ลูก ทานเอเนจี38เพราะว่าเลือดเราน้อย โอเคเซบิล ไปด้วย Thunderbird โอเคตรงนี้แหละมุมนี้พอดีเป๊ะ รับไปซะ drop เถอะนะ คือกลัวแบบ มัน drop แล้วมันมีตัวแบบมาเหยียบตรงนี้พอดี ขโมยไอ้นี่เราอะ <laughs> Snapdragon เราอะ เรียบร้อยน่าจะตาย โอเค ไปหยิบแล้วเอริก เพื่อได้ Snapdragon เราจะได้ไปตีบอสเลย นี่ Snapdragon เรียบร้อยได้แล้ว มันมีแค่อันเดียวนั่นแหละไม่มีอันอื่นหรอก เราสามารถมีแค่4ใบ4เล่มเท่านั้น Snapdragon ก็จัดการกับหัวหน้ามันแล้วก็จบ ด่านนี้ไป เฮ้ยทำไมมันโรคจิตขนาดนั้นน่ะ ดีนะกันได้เนี่ยไอ้พวกนี้นี่โรคจิตว่ะ โจมตีคุณผู้หญิงผู้บอบบางจนได้นะพวกแก เนี่ยตีตัวนี้ไปนั่นแหละมันเลือดเยอะเหมือนกันนะไม่ใช่เลือดน้อยนะ ฮีโร่บางชิบหายเลย จะไปตีใครจะบอกจะตีเอเลนอร์ เอเลนอร์มันตีถึงไหม ไม่ถึงด้วยมันสูงเกิน เฮ้ยพวกแกโรคจิตเปล่าเนี่ย ดีกันได้อีกรอบนึงเป็นไงล่ะ อย่าบอกจะลงไปตีด้วยไอ้ยาไอ้นี่มันพวกนี้มันโรคจิต ลุมผู้หญิงผู้บอบบางอีกแล้วตั้งแต่ต้นเกมมาแล้วนะถามจริงเถอะเองมีปัญหาอะไรกับ <laughs> น้องหนูคนนี้ผมเพิ่มสเต็งให้เธอดีกว่ามั้ยเนี่ยเอาต่อยทีเดียวแบบพวกมันตายไปเลยเนี่ย พวกนี้นี่ มันจะคุยอะไรกันหรือเปล่า ไม่คุยแฮะ ทำไมไม่คุยกันนะ โคตรแย่เลยเลือดเหลือแค่40ฮิวได้ไหมเนี่ย น่าจะฟูลฮิวได้มั้ง โอเคฟูลฮิวให้เลย ฮิวแบบเต็มสุดขีด นี่ ฟิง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 เรียบร้อย ฮิวแรงไหมล่ะฮิวเต็มชีวิตอะ ไอ้หมอนี่นี่ มันน่านัก จิ้มทีเถอะ ชั่ว โอ้ย เฮ้ยไม่ค่อยหนาเหมือนไอ้ตัวนั้นเนาะ มันมีอาวุธแค่อันเดียวเองอะ แค่ขวานเสี้ยวจันทร์มันเนี่ย ไม่ได้ต้องเอาเอเลนอร์ไปก่อน จิ้ม ลืมไป มันไม่มีรองเท้าวาร์ป ตายซะ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่า เทวดาจะช่วยเหลือมนุษย์ ไปให้พ้นจากสายตาของฉันซะ ฉันไม่มีวันที่จะถูกพลังอันชั่วร้ายนั่นครอบงำได้หรอกนะ เออ แล้วฉันจะคอยดู ยินดีด้วย คุณได้รับ 200 อีกแล้ว แค่ 200 อ่ะ มันทำไมได้แค่ 200 อ่ะ The Dragon X X X เขาเป็นปีศาจรับใช้ ก็ถือว่าโชคดีที่เขาไม่ได้แข็งแกร่งอะไรมาก ฉันคาดว่าเขาน่าจะถูกดึงดูดจากพลังด้านลบของเทวดาตกสวรรค์ พลังด้านลบอย่างนั้นเหรอ ทั้งพลังศักดิ์สิทธิ์และพลังชั่วร้ายได้ทวีความรุนแรงมากขึ้น พลังที่อยู่บนเกาะแห่งนี้ มันทำให้ตัวฉันนั้นถูกดึงดูดด้วยเหมือนกัน อาฟองเซ่ ท่านเองก็ระวังเอาไว้ด้วยนะ จงอย่าสูญเสียความศรัทธา ตราบใดที่ท่านเชื่อมั่นในพระเจ้า พระเจ้าก็จะไม่ทอดทิ้งท่าน ถึงอย่างไรก็ตาม ความจริงอันน่าเศร้า มนุษย์นั้นมักจะเกิดความลังเล เกิดความสับสนและสงสัย ทำให้จิตใจอ่อนแอ จนถูกความมืดครอบงำเอาได้ และนี่ก็เป็นอีกรอบหนึ่งที่คลิปเราสั้นนะครับนะ ดังนั้น ไอ้สิ่งที่เราได้มาเมื่อกี้ ผมจะทำให้ดูว่ามันใช้ยังไงนะครับ ไปที่ training จริงๆมันก็ใช้ได้ทุกที่ ไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้ในเนื้อเรื่องหลัก การต่อสู้แบบ guiding หรือการต่อสู้แบบ training มันทำได้หมดนะครับนะ และสิ่งที่จะทำต่อไปนี้คือการ ใช้ Snap Dragon นะ ซึ่ง Snap Dragon เนี่ยผมแนะนำนะวิธีการทำก็คือให้เอา Sword Master แล้วก็ตัวละครที่คุณสามารถที่จะสละเขาได้นะครับนะ ตัวเดียวพอละ สละชีวิตเขาไป โอเค คิริวนะครับ คิริวมี stat อยู่175 175 ไม่เยอะต้อง ผมว่าเราควรจะไปอัพ stat ของคิริวไว้ก่อนนะครับนะ ก็คือวิธีการทำก็คือคุณต้องอัพ stat ตัวละครเยอะๆ เยอะสุดๆไปเลย แล้วก็ไปที่ item แล้วก็ใช้ Snap Dragon ตัวละครนั้นก็จะถูกแสงส่องแล้วก็ยกขึ้นไป แล้วก็จะกลายเป็นดาบ ซึ่งไอ้ดาบเนี่ยมันก็จะมีลักษณะต่างกันตามอาชีพของตัวละครนะครับ คิริวก็น่าจะคิริวที่เป็น Sword Master ก็หน้าตาเป็นอย่างไรเป็นสีทอง ผมอยากจะรู้ว่ามันใช้กับไอ้นี่ได้ไหม อาฟองเซ่เขาใช้ได้ไหมอาฟองเซ่นะครับไม่สามารถที่จะใช้ Snap Dragon ได้ นะครับ ไม่ว่าจะกรณีใดๆทั้งสิ้นเพราะมันเป็นตัวละครหัวหน้ามันตายไม่ได้มันก็คือ การใช้ Snap Dragon เนี่ยหมายถึงตัวละครจะตายไปเลย นะครับ เอเลนอร์ใช้ได้ไหมเอเลนอร์ใช้ได้ ก็คือหมายถึงตัวละครที่ใช้ ไม่ได้เลยก็คืออาฟองเซ่ นะครับ เพราะว่าถ้าตัวละครอาฟองเซ่ตายเนี่ยเกมก็จะจบ โอเค Snap Dragon จะเพิ่ม stat ของตัวละครให้ด้วย นี่ไงมันบวก stat อยู่ที่ 87 มันคือ 50% ของตัวละครที่เราสังเวยไปนะครับนะ ซึ่งอีกอย่างหนึ่งนะครับ ตัวละครเนี่ย มันมี ไม่ใช่ตัวละครสิดาบเล่มนี้ที่สร้างจาก Sword Master จะมี Instant Death Effect นะครับเห็นไหม Ability ไม่ใช่ Ability ดิมันต้องคืออันล่างสุดอะ Instant Death Effect ก็คือตีตายหมายถึงตีทีเดียวตายไม่ว่าจะมีเลือดเท่าไหร่แต่ว่าต้องเป็นโอกาสนะครับ อ้างอิงตาม อาวุธของเอเลนอร์ มันเขียนเหมือนกัน เห็นไหม Instant Death แค่นั้นแหละครับ มันก็มีแค่นี้แหละนะของแถมเรา ก็แนะนำก็คือให้ไปอัพตัวละครก่อนเพราะมันได้ stat ครึ่งหนึ่ง ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับไว้เจอกันใหม่ใน Tactics Ogre The Knight of Lodis ใน part ต่อไป เจอกันครับ